สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 29 นะครับเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผม พาท่านผู้ชมมาดูอ้อยนะครับ อายุ 5 เดือนกว่าเนาะนะครับก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับท่านผู้ชมนะครับ สิ่งที่พาท่านผู้ชมมาดูนะครับวันนี้เนาะก็คือ เรามาดูว่าอ้อยของเราเนี่ยนะครับ จากการที่เราสังเกตนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับในสิ่งที่เราปลูกนี่แหละนะครับ ผ่านมาได้5 เดือนกว่าๆเนี่ยนะครับ เราเห็นอะไรมั่งที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเนาะนะครับ อย่างแรกนะท่านผู้ชมก็คือ ลำปล้องเขานะท่านผู้ชมนะครับ ลำปล้องของเขานะครับอ้อยอายุ5 เดือนกว่านะครับ ลำปล้องตอนนี้เริ่มขยายใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับถ้าหากเรามาเปรียบเทียบกับ นะครับอ้อยเนาะนะครับในช่วงระยะแรกๆนะครับ ลำปล้องเขานะครับ ค่อนข้างเล็กเนาะนะครับ ทีนี้พอผ่านมาได้นะครับ เดือนที่5เนาะ เดือนที่5กว่าๆนะครับ เราก็สังเกตเห็นว่าลำปล้องอ้อยของเราเนี่ยนะครับ ค่อนข้างโตขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นชัดนะครับ สิ่งที่2ก็คือลักษณะ นะครับ กาบอ้อยของเขานะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เขาจะขยายใหญ่นะท่านผู้ชม นั่นมันก็แสดงว่านะครับ ลำอ้อยของเรานะครับ มันก็ นะครับ จะใหญ่ไปด้วยเนาะนะครับลำปล้องอ้อยนะครับจะใหญ่ไปด้วยเนาะนะครับ ทีนี้มันบ่ง บอกอะไรมั่งนะครับเกี่ยวกับลักษณะที่เราสังเกตเห็นก็คือว่านะครับ ถ้าหากอ้อยนะครับในช่วงอายุ5 เดือนนะครับ5 เดือนขึ้นไปนี่เนาะนะครับ ถ้าอ้อยของเราเนี่ย มันยังเรียวเล็กนะครับก็แสดงว่าโอกาสที่เราจะได้ นะครับผลผลิตนะครับ ก็ ค่อนข้างต่ำแน่นอนท่านผู้ชมเนาะนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่ามันเกี่ยวเนื่องกับอะไรบ้างล่ะนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับ นะครับ ความชื้นในท่านผู้ชมนะครับ ความชื้นก็คือนะครับความชื้นจากสภาพอากาศโดยทั่วไปเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับ ความชื้นจากดินที่เรา ให้น้ำให้ปุ๋ยครับท่านผู้ชมนะครับเราให้น้ำนะครับ อย่างที่สองก็คือ ปุ๋ยเนาะนะครับ ถ้าถามว่า ถ้าจะใช้ปุ๋ยช่วงอายุ5 เดือนได้ไหมได้นะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อว่า นะครับเพื่อว่านะครับ เพื่อที่ว่านะครับ หลังจากอ้อยอายุ5เดือนขึ้นไปเนี่ยเนาะ5เดือน6เดือน7เดือนหรือ8เดือนเนี่ยครับ นะครับลักษณะการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยครับ ผมคิดว่านะครับในส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าเขาเจริญเติบโต นะครับ ค่อนข้างดีนะท่านผู้ชมนะครับ การขยายลำปล้องของเขานะครับการขยายเซลล์หรือขยายลำปล้องเนื้อเยื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะชัดเจนขึ้นนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ สำหรับ3เดือนเนาะหลังจาก5เดือนขึ้นไปถ้าเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าปุ๋ยส่วนนั้นนะครับก็คงจะเป็นธาตุอาหารที่ดีสำหรับเขาเนาะนะครับก่อนที่เขาจะเข้า ระยะสุกและก็แก่ต่อไปเนาะนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรา นะครับสังเกตนะครับจากที่ เราปลูกอ้อยเลยนะครับผม นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันท่านผู้ชมนะครับอ้อยก็เป็น นะครับพืชอีกหนึ่งชนิดเนาะที่ นะครับหลังจากผ่านนะครับกระบวนการการสังเคราะห์แสงนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือสารอาหารนะครับสารอาหารนะครับเขาก็จะมาเก็บไปที่ ลำต้นของเขาเนาะในรูปของนะครับน้ำตาลกลูโคสเนาะกลูโคสนะครับ ถ้าพืชอย่างอื่นท่านผู้ชมนะครับหลังจากผ่านนะครับ กระบวนการการสังเคราะห์แสงแล้วนะครับ พืชอย่างอื่นอาจจะไปสะสมที่หัวก็มีนะครับ อย่างเช่นพวก มันแครอทนะครับพวก นะครับหัวผักกาดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับพวกนี้เขาจะไปสะสมนะครับ แป้งนะครับท่านผู้ชม นะครับ รูปของแป้งนะครับ ไปสะสมไว้ที่หัวเนาะนะครับ ถ้าเป็นใบนะครับถ้าเป็นใบก็ ถ้าผมจะไม่ผิดนะถ้าเป็นใบเนี่ยครับก็พวกผักขมผักอะไรนะครับ เขาจะไปสะสมอาหารไว้ที่ใบนะครับ อย่างผักขมเนาะนะครับ ไอ้ส่วนพวก นะครับ พืชให้ผลเนาะอย่างเช่นพวก นะครับพวกมะละกอพวก กล้วยพวก นะครับพวกนี้นะครับเขาจะไปสะสมอาหารไว้ที่ผลของเขาเนาะ นะครับ และสุดท้ายเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ เมล็ดเนาะนะครับอย่างพวกเมล็ดถั่วลิสงเมล็ดถั่วเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ การสะสมอาหารของเขาก็จะไปสมไว้ที่เมล็ดเนาะนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะได้ทั้ง ส่วนที่เป็นแป้งแล้วก็ พวกน้ำมันหรือไขมันนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราศึกษาแล้วก็พอรู้แล้วก็นำมาเล่าเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณานะท่านผู้ชมเนาะนะครับ ว่าสังเกตนะครับว่าอ้อยที่เราปลูกเนี่ยนะครับ อ้อยของเราเนี่ยมันจะเจริญเติบโตในช่วงเดือนไหนนะครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ นะครับ จากที่เราลงมือทำนี่แหละก็คือปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็มาเล่าผ่านคลิปวิดีโอเนาะนะครับ ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ